สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกปรับจูนเข้ามาในเกม Dead by Daylight Patch PTB 7.2.0 ครับ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่ถูกนำเข้ามาในนี้เนี่ย ก็จะอาจจะมีการปรับเพิ่มก่อนเข้าเซิร์ฟจริง หรืออาจจะไม่ปรับก็ได้นะครับ ก็คือจากเซิร์ฟ test เป็นยังไงเซิร์ฟจริงก็เอามาเป็นอย่างนั้นเลย หรือบางอย่างเนี่ยก็ ปล่อยเอาไว้ในเซิร์ฟ test ครับเซิร์ฟจริงก็ไม่ได้เอาเข้ามา มันก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่เอาเข้ามาในเซิร์ฟ test patch นี้ก็คือ มีการนำฆาตกรใหม่ The Xenomorph แล้วก็เซอร์ใหม่เอเลลิบลี่รวมถึงแผนที่ใหม่เข้ามาด้วยครับ ซึ่งตอนต้นคลิป ผมจะยังไม่พูดถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึง add-on ที่ถูกปรับก่อน เป็นยังไง ช็อต feel ไหม ครับก็ มี add-on ของฆาตกร 2 คนครับ ที่ถูกปรับก็คือของ The Night และ The Demogorgon เริ่มจาก The Night ก่อนครับ The Night จะมี 3 อันครับ ก็คือ 1 ขวดเหล้าน้ำตาล อันนี้เนี่ย จากเดิมนะ จะลดเวลาที่ใช้ในการพังไม้ แล้วก็พังเครื่องไฟลง 25% ก็ถูก nerf ลงเหลือ 15% อันที่ 2 ครับ เสื้อสีน้ำตาล จากเดิมเนี่ย จะเพิ่มเวลาที่ไอตัวองครักษ์เดินลาดตระเวนเนี่ย เพิ่มขึ้น 6 วิ ก็ถูก buff ให้เป็น 8 วิ แล้วก็คบเพลิงสีเขียวครับ จากเดิมเนี่ย จะได้รับสถานะตรวจไม่พบ 25 วิ เมื่อเซอร์หลุดจากการโดนลูกน้องไล่ล่า 3 ครั้ง ก็ buff ให้เหลือเพียง 2 ครั้งก็คือมันใช้งานง่ายขึ้น อันต่อมาครับก็เป็น The Demogorgon ฆาตกรที่ ถ้าใครอยากหาซื้อนะครับ ก็ต้องหาซื้อ DLC ซึ่งตอนนี้ราคาแบบ แม่งแพงกว่าตัวเกมอีกนะ ไม่สิ แม่งแพงกว่า <laughs> ทุก DLC ในเกมนี้รวมกันอีกแล้วเนี่ย ซึ่ง Demogorgon เนี่ย ก็ได้รับ buff เล็กน้อยครับ ก็คือตอนที่ ติดสถานะตรวจไม่พบหลังจากมุดรูเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นเป็น 5 วิจากเดิม 3 วิด้วย แล้วก็มี add-on 4 อันครับที่ถูกปรับ อันที่ 1 หางหนู เวลาในการเปิดประตูมิติเนี่ยจะไวขึ้น 50% จากเดิม 35% 2 ไข่ม่วงหรือไข่ที่ไม่ทราบที่มา แหมพอพูดถึงไข่ม่วงก็แบบ รู้สึกจุกเลยนะ ซึ่งอันนี้นะครับ cooldown หลังจากข้ามโลกกลับด้านเนี่ย จะไวขึ้นเป็น 2.5 วินาทีครับ แล้วก็เห็ดเขียวครับ จะเพิ่มเวลาของสถานะต่อพิภพมากขึ้นจากเดิม 0.5 วิก็เพิ่มขึ้นเป็น 1 วิ แล้วก็ไลเคนแดงครับ จากเดิมเนี่ยเมื่อเรามุดรูเนี่ย เราจะเห็นออร่าของ sur ทุกคนใน map เป็นเวลา 3 วิ ก็ถูก nerf ให้ เห็น sur ภายในระยะ 16 เมตร จากหลุมที่มุดแทนครับ อันนี้ก็เป็นการ nerf นะ อันต่อมานะครับก็เป็น perk ของ sur ใหม่ครับเอเลริปลี่ perk แรกมีชื่อว่ากับดักเคมี perk นี้นะครับ เมื่อเราปั่นไฟได้ 70 60 50% ตามหลักขั้นของ perk เลยก็คือ perk ขั้น 1 2 3 perk นี้จะทำงานครับ ซึ่งเราสามารถวางระเบิดไว้ที่แท่นไม้ที่พับเราได้ ซึ่งระเบิดจะอยู่ที่ไม้นานถึง 100 110 และ 120 วินาทีครับ ซึ่ง sur เนี่ยจะเห็นออร่าของแท่นไม้ที่มีระเบิดวางอยู่ เป็นออร่าสีเหลือง และเมื่อ killer ทำลายไม้ที่มีระเบิดนะครับ killer จะเคลื่อนที่ช้าลง 50% เป็นเวลา 4 วินาที เนี่ย ดูจากภาพคือเหมือนแบบมีแป้งหรือมีอะไรแบบเต็มตัวนะ perk ที่ 2ครับ ตีนเบา perk นี้เนี่ย ตอนที่วิ่งอยู่จะไม่ส่งเสียงตีนครับ จนกว่าเราจะทำการข้ามอย่างรวดเร็ว ซึ่งเมื่อข้ามอย่างรวดเร็วไปแล้วเนี่ย perk จะมี cooldown อยู่ที่ 28 24 และ 20 วินาทีครับ เนี่ย พอ perk ทำงานปุ๊บไอ้เหี้ยเราวิ่งทีตีนเบานะจริง แต่พอหลังจาก perk มันติด cooldown เนี่ย อันนี้คือ เนี่ย เสียงตีนก็กลับมาเหมือนเดิม อันที่ 3 ดาวนำโชค perk นี้เนี่ย เมื่อเราซ่อนอยู่ในล็อกเกอร์ perk นี้จะทำงาน จะส่งผลให้ซ่อนรอยเลือดและเสียงร้องจากการเจ็บเป็นเวลา 10 วินาที นอกจากนี้นะครับ เมื่อเราออกจากล็อกเกอร์เนี่ย เราเห็นออร่าของ sur และเครื่องปั่นไฟที่อยู่ใกล้สุดเป็นออร่าสีเหลืองเป็นเวลา 10 วินาทีครับ และ perk นี้มี cooldown 30 วินาที เสียงร้องหายไปแล้ว มาออกจากล็อกเกอร์ เนี่ยแล้วเห็นออร่าเพื่อนด้วย ต่อมาเขาก็เป็น perk ของ The Xenomorph ครับ เริ่มจาก perk ที่ 1อำมหิตฉับไว เมื่อเราใช้ perk นี้นะครับ เราจะไม่มี blood ขึ้นนะครับ แต่แลกกันก็คือเมื่อโจมตี sur แบบปกติได้ จะได้ความเร็วเคลื่อนที่ ขึ้น 5% เป็นเวลา 8 9 และ 10 วินาที อันที่ 2 ครับ สัญชาตญาณเอเลี่ยน perk นี้เนี่ย เมื่อเราแขวน sur ไปแล้ว เราจะเห็นออร่า sur คนอื่นที่เจ็บ และอยู่ไกลที่สุดเป็นเวลา 5 วินาที และ sur คนนั้นจะติดสถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา 16 18 และ 20 วินาทีครับ perk อันสุดท้ายครับ มีชื่อว่าสุดยอดอาวุธ perk นี้นะครับ เมื่อเราเปิดตู้ล็อกเกอร์ perk จะทำงาน 30 วินาที ซึ่งส่งผลให้ sur ที่อยู่ในเสียงหัวใจของเราจะกรี๊ดและติดตาบอดนานถึง 30 วิ และ perk นี้นะครับ มี cooldown 30 วินาที แหมมึง keep เลข 30 เหมือนกันนะ perk ทำงาน 30 วิ ติด 30 วิ มี cooldown 30 วิ สงสัยงวดหน้าต้องมาแหละ 30 ในส่วนสุดท้าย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 เชิญพับกบพบกับ ฆาตกรใหม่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 พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เราอยู่กันกับฆาตกรใหม่ครับ The Xenomorph ฆาตกรเหรอ เอาไว้ว่ามันคือเอเลี่ยนแล้วกัน ซึ่ง Xenomorph นะครับ ก็มีหน้าตาเหมือนเอเลี่ยน ใช่ แค่เลย ซึ่งเป็นเอเลี่ยนที่เดิน 4.6 เมตร และมีเสียงหัวใจ 32 เมตรครับ แล้วก็เดินสองขาด้วย <laughs> ซึ่งที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Xenomorph มันเดินสองขาครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ชาร์จข้างล่างมันเต็มเมื่อไหร่ Xenomorph จะเปลี่ยนจากเดินสองขาไปเป็นเดินสี่ขา และสามารถใช้หางโจมตี sur ได้ ซึ่งมันจะกลายเป็นตัวที่มีรูปแบบการโจมตีสองรูปแบบครับก็คือ ตีปกติและใช้หางโจมตี นอกจากนี้นะครับ เมื่อ Xenomorph อยู่ในโหมดนี้เนี่ย มันจะไล่ล่าแบบเงียบๆ รวมทั้งเสียงหัวใจมันก็จะเบาลงด้วย แล้วก็การใช้หางโจมตีเนี่ย มันจะได้ระยะที่ไกลกว่าการโจมตีปกติครับ ซึ่งสามารถโจมตีข้ามพวกจุดโดด แล้วก็แท่นไม้ได้บางจุดด้วย ซึ่ง sur นะครับสามารถแก้ทางได้โดยการ ตั้งป้อมปืนไฟและใช้เผามัน เผามันนะไม่ใช่เผาเอเลี่ยน เฮ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> ก็ป้อมปืนไฟนะครับ สามารถหาเบิกได้จากสถานีควบคุม ซึ่งเมื่อ sur ทำการถือป้อมปืนไฟนี้เนี่ย sur จะติด debuff 3อย่างครับ ก็คือหมดกำลัง ถูกกีดขวาง และทุพพลภาพ ซึ่งส่งผลให้ sur เนี่ยใช้ perk บางอย่างไม่ได้อย่าง Light Sprint แล้วก็เคลื่อนที่ช้าลง รวมถึง ทำ interact บางอย่างไม่ได้อย่างเช่น heal ปั่นไฟอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือตอนถือเนี่ยบอกเลยว่าโคตรหนัก แล้วก็ป้อมปืนไฟเนี่ยมันจะมีวงของมันอยู่ครับว่าตรงไหนตั้งได้ตรงไหนตั้งไม่ได้ ซึ่งตรงที่มันตั้งได้เนี่ย มันจะบอกเป็นออร่าสีฟ้า แต่ตรงที่ตั้งไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นออร่าสีแดง แล้วก็เมื่อตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยตัวปืนไฟเนี่ยมันจะมีเรดาร์คอยสแกนตรวจจับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ ระยะนอกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า ไม่มี Xenomorph อยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยมันก็จะสแกนตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามี Xenomorph เข้ามาอยู่ใกล้ๆระยะปืนไฟมากขึ้นเนี่ย ไอตัวเรดาร์หรือไอตัวส่งสัญญาณเนี่ยมันจะค่อยๆร้องถี่ขึ้นครับ ยิ่งอยู่ใกล้มาก มันก็จะ ร้องถี่ขึ้นตามกันไป และเมื่อมันตรวจเจอ Xenomorph มันก็จะทำการเผา Xenomorph ทันที เซนเซอร์เนี่ยดูนะ คือ ถ้ามันไม่ตรวจเจออะไรเนี่ย เซนเซอร์มันจะร้องปกติ งั้นก๊อปค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามาเลย เนี่ยถ้า Xenomorph จะเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ค่อยๆเข้ามาแล้วก๊อปนะค่อยๆค่อยๆเข้ามา
อ่าฮะ
ค่อยๆเข้ามาเอามาอีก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  มาเลยเพื่อนมาเลย เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใกล้เข้ามาเนี่ย ไอเซนเซอร์มันจะร้องค่อยๆถี่ค่อยๆร้องถี่ขึ้นนะ คล้ายๆเซนเซอร์รถอะก็
อืมใช่ใช่
เนี่ยแล้วก็เผา
อ๋อ
นี่ ซึ่งการเผา Xenomorph เนี่ย มันจะใช้เวลาพักหนึ่งครับในการเผาเพื่อให้ Xenomorph เนี่ยกลับไปเป็นเดินสองขาดังเดิม ซึ่งการเผาเนี่ยมันจะใช้เวลาของมันนะครับไม่ใช่ว่าโดนเผาปุ๊บกลับไปเดินสองขาปุ๊บอันนี้คือไม่ใช่นะมันจะมีเวลามีชาร์จของมันอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่ามัน โดนเผาจนชาร์จเต็มหรือว่ามันเผาตามเวลาที่เกมกำหนดเนี่ย Xenomorph ก็จะกลับไปเดินสองขาครับ ซึ่งไอตัวป้อมปืนไฟเนี่ย หากมันร้อนเกินไปเซอร์สามารถซ่อมได้ และ Xenomorph ก็สามารถทำลายมันได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้นะครับ Xenomorph ยังสามารถมุดไปตามอุโมงค์ที่อยู่ตาม map ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อ Xenomorph มุดเข้าไปอยู่ในอุโมงค์เนี่ย มันจะได้รับสถานะตรวจไม่พบก็คือไม่มีเสียงหัวใจ รวมทั้ง ไอตัวชาร์จที่เปลี่ยนให้มันเดินสี่ขาเนี่ยมันก็จะไหลไวขึ้นด้วย นอกจากนี้นะครับยังสามารถตรวจจับหา Sur ที่อยู่ข้างบนได้อีกด้วยครับซึ่งมันจะ บอกเป็น mark สีส้มว่าเฮ้ย แถวนี้มี Sur อยู่นะแต่มันไม่ได้บอกเป็นออร่าเป็นตัวๆว่าเนี่ยเป็น Sur คนนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ได้บอกอย่างนั้น ซึ่ง Xenomorph เนี่ยเมื่ออยู่ในอุโมงค์เนี่ยมันก็สามารถคลานไปตามอุโมงค์ได้ และไปโผล่ตามสถานีควบคุมได้ครับ ซึ่งการคลานตามเนี่ย เราสามารถกด Ctrl เพื่อเป็นการ mark จุดบอกว่าเราจะไปโผล่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอารมณ์มันจะคล้ายๆ GPS เลย และเมื่อ Xenomorph นะครับมุด ออกจากสถานีควบคุมนะครับ คือมุดออกจากอุโมงค์เนี่ย แล้วแถวนั้นมี sur อยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะมีแจ้งเตือนเป็นสัญชาตญาณฆาตกรบอกไว้อยู่ แล้วก็ตอนที่มุดออกมาเนี่ย ไอตัวปืนไฟเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้ชั่วคราวครับ ก็คือตั้งไว้ตรงไหนของ map เนี่ย มันจะเป็นหมันชั่วคราว ซึ่งเป็นการเตือนให้ sur รู้ว่า Xenomorph มุดออกมาแล้ว และกำลังจะมาอะไรประมาณนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ หากมี sur กำลัง เบิกปืนไฟหรือว่ามี interact กับไอตัวสถานีควบคุมเนี่ย สถานีควบคุมมันจะเป็นหมันชั่วคราวด้วยนะครับ หากตอนนั้น Xenomorph กำลังมุดออกมานะครับ ก็คือแบบ surprise motherfucker อะไรอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ไอการตรวจจับ sur ตอนที่อยู่ข้างใต้นะครับ sur สามารถแก้ทางได้โดยการถือป้อมปืนไฟไว้นะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะมีความเสี่ยงก็ตรงที่ หากเราถือป้อมปืนไฟเอาไว้ เราก็จะติด debuff สองอย่าง แต่ฆาตกรก็ตรวจจับไม่ได้ หรือถ้าหากว่าเราไม่ถือปืนไฟไว้นะครับ เราก็เคลื่อนที่ทำปกติแหละ แต่ Xenomorph มันก็ตรวจจับได้ประมาณนี้นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับ29นี้เพราะว่าไอ้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันจะเข้าสู่ เซิร์ฟจริงในวันที่ 29 สิงหาคมครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ